แม่คะ เห็นใจเถอะนะคะ ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้น ไม่ใช่การทำเพราะว่าเขา อยากจะแต่งงานใหม่เราทุกคนไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนค่ะ แต่เพื่อเด็กบริสุทธิ์ที่กำลังจะเกิดมาต่างหากล่ะคะ นะคะ
หน้าหมั่นไส้นักสุดท้ายก็พูดเอาดีเข้าตัว ถ้าไม่ใช่เพราะแกช่วยฉันคงตบแกหน้าหันไปนานแล้วล่ะ
ไม่ เธอไม่ต้องไหว้ขอโทษฉัน สิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมดมันถูกต้อง ฉันต่างหากล่ะ ที่จะต้องเป็นคนขอโทษแทนพวกเราอีกครั้ง ยกโทษให้พวกเราด้วย ฉันไหว้ล่ะนะ
ประเกียร์ ลูกกับเขาไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันอีกแล้ว ทำไมถึงยังสวมมันอยู่ล่ะ เอาคืนเข้าไปคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้ แล้วแหวนที่แลกกันในวันแต่งงาน เอาคืนมาจากเขาด้วยสิ เอามาซะ
ซาร่าพูดถูก อาบี คืนแหวนให้ปราเกียเดี๋ยวนี้
จะสวมแหวนไว้ด้วยเหตุผลอะไรกันล่ะ
ลูกก็รู้นี่ว่ามังการสุตรานแล้วก็แหวนแต่งงาน คือสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับเขา ซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะไรอย่างนั้นอยู่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอาคืนเข้าไปสิ ลูกจะเก็บเอาไว้ทำไม
คืนไปสิ ในเมื่อไม่มีกันและกันแล้ว จะมีประโยชน์อะไรที่จะเก็บไว้
หรือว่ามันแน่นจนถอดไม่ออก ย่าถอดให้ไหม
ไม่ครับย่า ผมถอดเองได้
ไม่ หนูจะไม่ถอดมังการสุตรานี่ เขาจะไปแต่งงานกับคนอื่น ลูกจะสวมใส่มันเพื่ออะไร ไหนลองบอกแม่มาสิ หนูเข้าใจสิ่งที่แม่ต้องการจะบอกค่ะ แต่ความสัมพันธ์ฉันคู่ชีวิตนะ มันตั้งอยู่บนรากฐานของความเชื่อใจ แบบนั้นไม่ใช่เหรอคะ มันยังคงเชื่อมใจกันและกันไว้เสมอ และไม่ว่าจะเป็นมังการสุตรา หรือว่าแหวนแต่งงาน ของพวกนี้มันมากกว่าสัญลักษณ์ที่แสดงถึงสถานะระหว่างเราค่ะ หนูจะสวมไว้อีกไม่นาน และจะ ถอดในวันที่ธนุเข้าพิธีแต่งงานกับอาบี